ป้านกผึ่งมาจาก เก็บเห็ดจ้ะ นี่ ให้ดูดอกดาเลียป้านก มีสองอย่าง มีสามสี่อย่างอาจจะอยู่ข้างหน้าอีกแต่ว่ามันยังไม่ออกดอกเนาะ ป้านกจะพาเข้าไปในบ้าน แก้วกันจ้ะ ป้านกจะพา ไปนั่งกินกาแฟกันจ้ะเดี๋ยวจะตัดเห็ดต่อเนาะจ้ะเนาะ ผึ่งมาแล้วก็ต้มกาแฟกินกันนี่ป้านกจะให้ดู เห็ดมะนาวเต็มเลยจ้ะ แล้วก็มีเห็ดแครอทขึ้นก็สวนป้านกเนี่ยเนี่ยเห็ดแครอท ร้อยเพื่อนมาเก็บไป พาเพื่อนมาเก็บเห็ดเหลืองกันจ้ะ เห็ดแครอทกับเห็ดไอ้มะนาวจะเต็มเลย แต่อันหมูนี่ที่มันเหลือมันบานจ้ะมาเดี๋ยว ตัดขาเห็ดกันจ้ะ จ้ะ โอ้ยเน่าพี่น้องเพราะ ปลาเน่าเต็มเลยจ้ะ ได้แบบนี้ ดอกน้อยซะเปล่า อันนี้ก็เขียวเขียวจ้ะ ป้านกได้นึกว่าจะจะไม่ได้เฮ็ดเพราะว่า มันเชิง ไอ้ เลดแล้วจ้ะ เห็ดมันขึ้นเห็ดผึ่งมันขึ้นไปแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็ยังพอมีให้ป้านกเก็บอยู่จ้ะ นี่ ดอกเขียวแล้วแบบนี้ ดูสิ โอ้ได้อยู่จ้ะ ป้านกจะไปต้มเลย เนี่ยนี่ก็เน่าเลยจ้ะนะ นี่ ป้านกปาดออกเยอะเด้อเว้ย เพราะมันเน่าจ้ะ เห็ดหัวแดง เห็ดหัวแดงมันไม่ค่อยเน่านะป้านกว่า แน่นๆจ้ะ อืมดอกนี่มันเน่าเลย ป้านกมาบ้านน้อยตั้งแต่วันศุกร์จ้ะ แล้วก็วันเสาร์พาเพื่อนไปเก็บเห็ดเหลือง แต่ว่าป้านกไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูด้วยจ้ะเด้อ มัวแต่ห่วงกลัวเพื่อนจะไม่ได้เห็ดจ้ะ ก็เลยป้านกก็เลยไม่ได้ถ่ายว่าคนมันเยอะหลายคนได้จ้ะ มากันสี่คนห้าคน อ๋อดอกนี้ยังงามจ้ะนะ เราเมื่อวานป้านกก็ไปเก็บบลูเบอร์รี่จ้ะ เมื่อวานป้านกไปตักบลูเบอร์รี่ได้มาเกือบห้าสิบโล ที่ป้านกลงช็อตนะจ๊ะ โอ้ยอันนี้เขียวจังพี่น้อง ป้านกเอาแต่ขามันก็แล้วกันจ้ะ ตะกี้นี่มันฝนมันตกจ้ะป้านกก็เลยรีบกลับบ้าน ในป่าน่ะที่ป้านกเก็บเห็ดเนี่ย นี่ดูเถอะพี่น้อง ป้านกว่าก็จะเอาแต่ขามันจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิ นะ อืม ก็ได้อยู่เด้อจ้ะเด้อ ก็เลยไม่ได้ตัดขาในป่าเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย โผดพู เชิญจะเป็นฟองน้ำ นะ ได้อยู่จ้ะ เมื่อวานป้านกเห็นเขาไปเก็บเห็ดเหลืองเนี่ยจ้ะในป่าเนาะเมื่อวันเสาร์อะ นี่เน่า เลยที่นี่เห็น โอ้ยเน่าจ้ะ เห็นไอ้นี่จ้ะเห็นบลูเบอร์รี่มันมาก เต็มป่าป้านกเลยจะไปเก็บเอา เสียดายมันเนาะไม่มีคนเก็บ แล้วราคามันก็ดีจ้ะบลูเบอร์รี่ปีนี้น่ะโลนึงต้องสามสิบพี่น้อง เห็นเราอดไม่ได้มันมากโอ้ยเน่า น่ะ หนอนเต็มเลยพี่น้อง ว้ายหนอนใหญ่ก็น่าจะมี เดี๋ยวป้านกลงผ่าก่อน นะ ได้ไหม อ๋อได้อยู่จ้ะ ครึ่งหนึ่ง นะ ดอกงามสักเปล่า ป้านกจะอยู่ถึงวันอาทิตย์จ้ะ อยู่เนี่ยอยู่บ้านน้อยเนี่ย เดี๋ยวป้านกจะถ่ายให้ดู เรื่อยๆ เดี๋ยวจะเด้อ เป็นเดือนนะจำเพิ่งจะได้มาบ้านหน่อย โอ้ยอันนี้ไม่เน่าเลย มันอยู่ใต้ดิน เน่านิดหน่อย โอ้ จัดดอกงาม เนี่ย พี่น้องเถอะ โอ้ยเน่า เน่าจังจ้ะ ตัดออกมาก เน่าอยู่แต่ว่าพอรับได้จ้ะ ดอกงามงาม เดี๋ยวป้านกจะไปดูอีกมันจะมีอีกไหม มันจะขึ้นมาให้ป้านกเก็บอีกไหมนี่จ้ะ นี่หัวแดง เฮ็ดหัวแดงมากมากแต่ว่าเน่าหมด มีแต่ เถาหมด นั่น ยื้อวัน
อืม
นี่
อืม
นอน ว่าไม่เน่าก็เน่าคือกันจ้ะ น่าจะได้แต่หมวกมันเนี่ย ดอกนี่ เอาเดี๋ยวป้านกไป ต้มแล้วค่อยเลือกอีกทีนึงจ้ะ ฮอนส์
อืม
ตาข้างบ้านมาเลย บ้านตรงข้ามกับนกน่ะ ให้แกรดต้นน้ำต้นไม้ให้ตอนที่ป้านกไม่อยู่ แต่ว่าก็สงสารแก เท่าเท่าแล้ว แต่ว่าแกก็รดให้ดูให้ มีแต่ดอกไม้จ้ะต้นอื่นยังไม่ค่อยนี่งาม โอ้ยเน่าพี่น้องเถอะ มันจะตัดออก ได้ไหม ไม่เอานะ เขียวจนจ้ะ ต่อจากตะกี้หยุด ข้อความเขานึกว่าแต่ ใครมีเรื่องอะไรสำคัญ นี่ ดอกนี้ไม่มีหนอน ได้ไหมอือหือเน่า หืม งาม เดี๋ยวขามันป้านกจะไปเนี่ยหลังบ้านป้านกเนี่ย ในป่า ไปทิ้ง โอ้ยเน่าด้วยจะเด้อ จะว่าไป ตัดไปตัดมาหมดตก ดูดอกนี้ด้วย หืม แข็งแข็งจากขามน่ะ แน่น แน่นแบบ แน่นมากเลยขามัน ป้านกจะลองปาดให้ดูถ้าจะได้ ป้านกจะลองผ่าดอกใหญ่นี่ให้ดู ว่ามันข้างในมันจะเป็นไง Jag ska skär. ฮะ เน่าจ้ะ น่ะ มีหนอน แต่ว่าก็ ปาด มัสนะ นึกว่าจะจะมีมีหนอน หนอนอยู่ พี่น้อง ฮะ โอ้ย เดี๋ยวค่อยไปจัดการ ป้านกไปตอนไปต้มอีก บางคนเขาก็กินนะจ๊ะหนอนอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็กินได้แต่เวลาต้มมันก็ มันก็ตายนะ เราจะไปเลือกเอาอีกทีนึง โอ้ย พรุน ปะที่เห็ดเถา โอ้ยเน่าจ้ะ แต่เห็ดเหลืองมาหน่อยหนึ่งเด้อ งามจ้ะ อืมดอกนี้อ่อนๆ ทุ่ง อย่างนักดอกเนี่ย อืมดอกนี้ อ่อนมากเลยจ้ะ แต่ว่ามันอยู่ใต้ดินโพด มันติดดิน แต่ก็มีหนอนด้วยจ้ะเด้อนะ ว่าแล้ว หนอนเต็มเลย เอาได้แค่นี้จ้ะ นี่ดอกนี้น่าจะได้ อือหือ เป็นแบบโพรงข้างใน นกจะลองผ่าสิ จะเอาได้ไหม โอ้ยก็งามอยู่จ้ะ นะ เห็ด ป้านกเอาไป จะไปให้จอยต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวป้านกจะไปให้จอย แมวกับกระหนุนปอกกระหนุนก็มี เดี๋ยวลวกก่อน ไอ้ดอกนี้ก็งามจ้ะ อ๋อนี่เขียว นั่น เขียวโพดโพ เอาแต่ขามันด้วยจ้ะเด้อ น่ะ ขามันจะเอาได้ไหม อ่อนอ่อนจ้ะ นี่ได้อยู่น่ะ มีดเล่มนี่ไม่ค่อยคมจ้ะ นกเอามา ไม่ได้เอา นั่นมีดกระหนุนมาอันนี้มันอยู่กระนี่จ้ะ นกทิ้งไว้กระนี่มีด นี่ โห นี่ดอกน้อย งาม มัดจังนี่ สองดอกเถา ไม่น่าจะเอาได้ เขียวเขียวพี่น้อง ลูกจะเอาไหม ป้านกว่าจะไม่เอาจ้ะ นี่ก็เขียว นี่ อุ้ย พุนเลยเดี๋ยวเหลือดอกใหญ่ ดอกสุดท้าย ปาดเน่า ได้ไหม เชิงเถา ว่ามัน แน่นมากเลยจ้ะ เอาเดี๋ยวป้านกจะไป หั่นลวกอีกทีนึงจ้ะ นี่ หมดแล้วจ้ะนี่ ผลงานป้านกเนาะ ก็บ้านสตูก้าบ้านซัมเมอร์ เนี่ยได้เห็ด เห็ดเหลืองมาหน่อยหนึ่งดอกงาม เราจะเอาไว้ขาย เดี๋ยวถ้าได้เยอะๆเราค่อยเอาไปขาย เมื่อวานที่เก็บบลูเบอร์รี่ป้านกได้มา ถังหน่อยนึงอะครึ่งถังใหญ่อะ ให้ เนี่ยข้างบ้านไปหมดแล้วไม่ได้เอาไว้ ให้ข้างบ้านลุงที่รดน้ำต้นไม้ให้ป้านกอะ ให้ลุงไปหมดเลย